6 โรคยอดฮิตที่มาพร้อมกับฝุ่นพิษ 1. โรคหอบหืด เป็นโรคที่มีอาการอักเสบเรื้อรังของเยื่อบุหลอดลมร่วมกับภาวะผิดปกติที่หลอดลม ไวต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆ ซึ่งมลพิษทางอากาศก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่อาจก่อให้เกิดโรคนี้ได้ 2. โรคภูมิแพ้ ฝุ่นละออง มลภาวะขนาดเล็ก ประกอบไปด้วยสารพิษต่างๆ เช่น โลหะหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดการระคายเคืองในจมูก และทางเดินหายใจส่วนบน ทำให้อาการภูมิแพ้กำเริบและหายใจไม่สะดวกได้ 3. โรคหลอดลมอักเสบ การหายใจเอาฝุ่นจำนวนมากเข้าไปในปอด ทำให้เกิดการอักเสบเฉียบพลันที่หลอดลมใหญ่ จนมีอาการไอและเสมหะมากขึ้น และเมื่อภูมิต้านทานลดลงจะทำให้เกิดการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ง่าย 4. โรคหัวใจขาดเลือด ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจตีบหรืออุดตันด้วยไขมันอยู่เดิม เมื่อหายใจเอาฝุ่นพิษเข้าไปในกระแสเลือด จะทำให้เกิดอาการอักเสบและปฏิกิริยาที่หลอดเลือด จนทำให้หลอดเลือดอุดตันได้ 5. โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ 5. โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ มลพิษจากอากาศที่หายใจเข้าไปในกระแสเลือด สามารถไปกระตุ้นให้หัวใจเกิดการเต้นผิดจังหวะ ซึ่งนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวและน้ำท่วมปอดได้ 6. โรคหลอดเลือดสมอง มลภาวะทำให้เส้นเลือดในสมองมีการแข็งตัว และการไหลเวียนของเลือดข้นขึ้นกว่าปกติ รวมทั้งความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยที่นำไปสู่สภาวะสมองขาดเลือด จนเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้ ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน